เออ ไม่ลักทรัพย์ก็คือไม่เอาของของเพื่อน อยู่ด้วยกันหรือของคนอื่น ต้องขออนุญาตก่อน ก่อนที่จะเอา ไม่ใช่เห็นของเขาแล้ว เราก็ถือเอาของเขาไปเลย แบบนี้ก็ไม่ได้ ข้อที่สามคือกาเม ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่เมื่อใหญ่ขึ้นมาก็จะรู้ว่าการผิดลูกผิดเมีย เป็นสิ่งที่ไม่ดี ข้อที่สี่มุสาคือการพูดปด พูดโกหก พูด เลาะแหละ พูดคำส่อเสียด พูดคำหยาบ อย่างนี้เขาให้เอ่อเขาให้เว้น เว้นก็คือไม่พูด เอ่อ ไม่พูดโกหก ไม่พูดหลอกลวง เดี๋ยวนี้เขามีคำพูด เท่ๆว่ามิจฉาชีพ ไม่มีใครชอบถ้าใครไปพฤติหรือว่าปฏิบัติธรรม แบบนั้น ข้อที่ห้า เขาให้งดเว้นจากการดื่มเหล้าสุราเมรัย เออ ทั้งเออเหล้าก็ห้ามก็กินเบียร์ เบียร์ห้ามก็กินอะไร
พญานาค
พญานาค <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ได้ เออ พญานาคมันมีอยู่สองชนิด ชนิดที่มีแอลกอฮอล์กับไม่มีแอลกอฮอล์ แต่ว่าพวกก็ชอบนักไอ้ชนิดที่มีแอลกอฮอล์ แต่กินกระป๋องหนึ่งก็น่าจะไม่เป็นไร แต่พอกินพอสองกระป๋องก็เมายิ่งกว่าเหล้าอีก เออ นั่นแหละ เพราะนั้นแหละเขาจึงไม่ให้นี่ ถ้าใครปฏิบัติได้ เออ เวลาเราเป็นหนุ่มเป็นสาว เออ เป็นหนุ่มขึ้นมา อย่าเป็นสาวนะ เป็นหนุ่มพอ <laughs> แล้วเราก็พยายาม ให้นึกถึงอยู่เรื่อยว่ากูเออ เราเคยบวชมาการละครั้งหนึ่ง เมื่อ ยังเป็นเด็กเป็นเห็นแต่หลวงพี่ เห็นแต่พระอาจารย์เห็นไหม นะ สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าคือเขาเรียกผ้าเหลือง หรือว่าจีวร สบงจีวรนี่แหละคือสัญลักษณ์ของพระศาสนา ของพระพุทธเจ้า เราได้ห่มผ้าแล้ว ผ้าผ้าจีวรเนี่ยผ้าแต่บางครั้งก็บอกไม่ใช่ผ้าเหลืองก็บอกว่าผ้าสีส้ม สีส้มสีอะไรก็เป็นผ้ากาสาวาพัสหรือว่าผ้าย้อมด้วย น้ำฝาด ย้อมด้วยเปลือกไม้ขนไม้ย้อมด้วยอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็สีสงเคราะห์ นี่ก็เรียกว่า ธงชัยแห่งพระศาสนา เราได้มีสิทธิ์ได้ห่ม บางบวชมาในในชาตินี้ที่เกิดขึ้นมาได้บวช แสดงว่าเมื่อชาติที่แล้วชาติปางก่อน เป็นผู้ที่มีมีใจเป็นบุญใจเป็นกุศล เป็นผู้ที่ตั้งจิตตั้งใจไว้แล้ว จึงได้มาบวช ถ้างั้น ไม่กลัวแต่นั่งร้องไห้ อย่างอย่างหนักเพราะว่าเขาบอกว่า เป็นเหล่าเหล่ากอของภาษา